สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับช่วง นับดูพระยามว่างนับกับอาจารย์เก่งคลองขวาง นะครับ สำหรับท่านใดที่ ดูทาง Facebook นะครับก็รบกวนช่วยแชร์กันนิดหนึ่งนะครับหรือท่านใดที่ติดตามทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์เก่งจะมาแนะนำนะครับวิธีการดูเหรียญยอดนิยม นะครับวันนี้ จะเป็น เหรียญยอดนิยมนะครับทางใต้นะครับก็คือ เหรียญพ่อท่านซังนะครับวัดวัวลุงนะครับรุ่นแรกปีสองสี่แปดศูนย์นะครับก็เป็นเหรียญหลักนะครับแดนใต้เลย เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำให้ดูกันนะครับใครก็มาแล้วรบกวนแชร์นะครับ ให้ให้ด้วยนะครับจะได้แบ่งปัน ความรู้กันนะครับใน อี พี นี้นะครับ ระหว่างรอสมาชิกก็เดี๋ยวมาดู ให้ FC ได้ดูกันก่อนนะครับ นะครับ สำหรับท่านใดนะที่ มีพระเครื่องนะครับนะครับอยากจะ ให้อาจารย์เก่งดูนะครับก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ เค อี เอ็น จี สามสาม นะครับหรือจะส่งมาทางข้อความเพจเก่งคลองขวาง FC ก็ได้นะครับถ่ายรูปชัดๆพร้อมเบอร์โทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าสนใจผมจะติดต่อกลับไปนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีวิธีการดูยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าใครมีนะสวยๆนะสภาพแบบไม่ได้ใช้เลยนะครับนะครับอาจารย์เก่งยินดีรับเช่าหลักล้านนะนะครับ ให้ดูไว้ นะอันนี้คือเหรียญพ่อท่านซัง วัดวัวลุงนะครับเรียกเรียกได้ว่าเป็นเหรียญเกจิอาจารย์ยอดนิยมเบอร์หนึ่งนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับ เดี๋ยวพร้อมกันหรือยังนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูกัน อย่าลืมค่าวิชาด้วยนะครับช่วยแชร์นิดหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆแล้วกันนะครับ อ่า นะครับสำหรับ นะครับเหรียญนี้ นะครับเดี๋ยวมาเรามาไล่ดูเลยนะครับว่า ด้านหน้านะครับตั้งแต่ด้านหน้านะครับ นะครับตั้งใจฟังนิดนึงนะจะได้มีประโยชน์นะครับเพราะว่าเผื่อท่านไปเจอที่ไหนนะครับ ก็ จะได้ มีความรู้กัน นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ ไล่มาแต่ด้านหน้าด้านบนนะครับลักษณะ ด้านบนหูเหรียญ นะครับ เห็นไหมลักษณะตัวตัดนะครับจะมีเนื้อเกิน นะครับ ไปด้านข้างซ้ายมือเรานี่นะครับจะมีเนื้อ ปีกออกไปนะครับจากข้างหูเหรียญเห็นไหมสังเกตนะครับจะมีแทบทุกเหรียญแหละ นี่นะครับจะมีปีกออกไปนะฮะ แล้วหูนี่จะลักษณะคล้ายๆโดนัท เห็นไหมใครเคยกินโดนัทบ้างนะครับเนี่ย จะเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะครับ นูนขึ้นมานะครับบริเวณหูเหรียญนะนี่นะครับอันนี้เป็นจุดที่ ดูคร่าวๆนะครับ ถัดลงมานะครับนะเป็นหน้าท่านเห็นไหม นับจำใบหน้าของท่านให้ ให้แม่น นะครับอาทิ นี่นับลายผม สังเกตนะเห็นไหมของแท้นี่ลายผมเขาจะค่อนข้างจะคมชัดนี่นะครับเป็นมิติเลย เห็นไหมคมชัดลึกนะนี่ เห็นไหมเป็นลายผมนะครับ นะครับถ้าสภาพดีๆจะเห็นเส้นหน้าผากเนี่ยตรงนี้ตรงหน้าผากเหนือคิ้วเนี่ย จะมีเส้นนูนๆ สามสี่ เส้นเนี่ยสำหรับสภาพ ที่ยังสวยนะครับก็จะเห็นเส้นเส้นหน้าผาก นะครับถัดลงมานะครับที่เบ้าตา นี่นะครับมิติลึก ชัดมากนะครับลึกเหมือนเบ้านมครกเลยเห็นไหมจะลึกมากนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหางตาด้านซ้ายเนี่ยนะครับ นะครับจะเฉียงเข้ามาชนกันนะเป็นกากบาทเลย คมมากเดี๋ยวผมจะซูมตาด้านซ้ายให้ดูนะครับ ค่อนข้างจะต้องคมมาก เห็นไหมนี่นะครับเห็นไหม หางตานะครับด้านซ้ายมือเรา นี่นะครับนะครับจะเฉียงลงมาเป็นเส้นกากบาทเลย นี่นะครับ เปลือกตาบนกับเปลือกตาซ้ายนะครับเห็นไหม นี่นะครับจะคมมากผิว นะครับเห็นไหมเห็นชัดไหมอ่ะนี่นะครับเห็นไหม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับนี่เบ้าตาดวงตานะครับ แม้กระทั่งตาขวาเห็นไหมเบ้าตานะครับ รวมทั้งเปลือกตานะครับลักษณะการแกะบล็อกนะครับสังเกต นะครับธรรมชาตินะครับความคมชัดรอยแกะบล็อกพาด นี่เป็นจุดที่สำคัญนะครับ มิตินี่สำคัญนะครับมิติ โดยเฉพาะส่วนที่ลึกๆเนี่ยนะครับ ของแท้นี่เขาจะลึกคมชัด นะครับใบหู การแกะใบหู มาความลึกคมชัดเป็นมิตินะครับ เวลาตะแคงดูเนี่ย ลักษณะเหมือนจะสามมิติเลย นี่นะผิวไหวนะครับธรรมชาติ นะครับถัดลงมานะครับจะเป็น ริมฝีปากลักษณะริมฝีปากเห็นไหม นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมจะงอน นะครับจะงอนไปงอนขึ้นไปเลย นะครับลักษณะเหมือน เหมือนอะไรเหมือน จะเรียกว่าเขาควายก็ได้นะเห็นไหมจะงอนขึ้นไปเลยนะครับด้านซ้ายมือเราเนี่ยเห็นไหม นับด้านนะริมฝีปากหลวงพ่อนะครับ อันนี้เห็นค่อนข้างชัดนะถัดลงมานะครับเป็นริ้วจีวร อ่าหน้าคมผิวไหวนะครับคมมาก อ่านับริ้วจีวรนะครับนี่ นะครับ ตั้งใจดูนะใครเข้ามาแล้วรบกวนแชร์ด้วยนะจะได้ความรู้กันนะครับ จะได้มีความรู้กัน เดี๋ยวรายละเอียดต่อไปนะครับเดี๋ยวตั้งใจดูนิดนึง นะสำหรับรายละเอียดต่อไป นะครับสำหรับท่านใดนะที่มีนะครับแบบที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาขายอาจารย์เก่งได้นะอาจารย์เก่งรับเช่านะตามสภาพนะครับ อ่านะครับอ่ะถัดลงมานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับอ่าตรง ตรงนะครับดอกจันนี่นะบริเวณดอกจัน อ่านะครับด้านซ้ายขวานะจะมีดอกจันค่อนข้างจะคมชัดเลยเห็นไหม ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่นะเป็นดอกจันนะฮะ อ่าอ่า นะครับต่อมานะครับอ่านะจะเป็นจุดที่ อ่านะผมใช้วิธีการดูนะครับถ้าเหรียญสวยๆนะอ่านะครับเหรียญที่ยังสภาพดีนะไม่ได้ผ่านการใช้เยอะนะครับ อ่านะครับเวลาท่านตะแคงแนวนอนแบบนี้นะครับ อ่านะครับอันนี้เป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะเรียกว่าจุดที่ผมดูนะอ่านะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้ อ่าดูอยู่นะครับรบกวนแชร์เป็นค่าวิชาให้ก่อน อ่าแล้วผมจะบอกนะว่าอ่าจุดที่ผมดูนะครับดูตรงไหน อ่านะเป็นจุดที่ไคลแม็กซ์ หรือเป็นจุดที่เซียนเขาดูกันนะครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้น รบกวนแชร์ให้ก่อน อ่านะครับจุดที่จะดูนะนี่นะครับอ่าเวลาดูนะครับ ให้ ตะแคงเหรียญนะเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับอ่าแล้วท่านจะเห็น อ่าได้ได้ได้ชัดกว่านะครับเนี่ยส่องไปตรงคำว่าที่ระลึก อ่านะครับท่านจะเห็นอะไรเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมจะเห็นเสี้ยนนะครับทะลุ นะครับเสี้ยนสายฝนทะลุคำว่าที่ระลึก สำหรับพระที่สภาพดีๆนะจะเห็น เห็นไหมจะมีเสี้ยนแนวนอนเนี่ยนะครับหรือถ้า เราตั้งเหรียญนะจะเป็นเสี้ยนแนวตั้งนะครับแต่ถ้าเรานอนก็จะเห็นเสี้ยนแนวนอนเนี่ยทะลุคำว่าที่ระลึกนะครับชัดเจนมาก นี่นะครับสังเกตนะตะแคงดูจะเห็นนะ อ่านะครับซึ่งของเก๊ถอดไม่ติดโอ้โหนี่อันนี้คือจุดไคลแม็กซ์เลยนะจุดจ่ายตังค์เลยนะจ๊ะ อ่าเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามานะครับคิดว่ามีประโยชน์รบกวนแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่นะเป็นจุดที่อ่าผมใช้วิธีพิจารณานะครับ อ่านะครับจะมีเส้นสายฝนทะลุ อ่านะเรียกว่าตรงที่คำว่าที่ระลึกเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะถ้าสภาพสวยๆนะแต่ถ้าไม่สวยอาจจะไม่เห็นนะครับ อ่าถัดลงมานะครับตรงตัวกอไก่ อ่านะตัวกอไก่ อ่านะครับคำว่าที่ระลึกเนี่ยเห็นไหมตรงกอไก่นะครับ อ่าจะมีเส้นแตกนะครับในตัวกอไก่ทะลุลงมาเห็นไหม นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุด อ่านะครับดูอีกจุดหนึ่งนะครับแต่สำคัญคือความคมชัดเนี่ยต้องต้องสำคัญมากนะในการดูเหรียญนะครับ อ่านี่ก็เป็น วิธีการดูเบื้องต้นนะครับในการดูเหรียญนะครับความคมชัดนี่สำคัญมาก นะครับ นี่นะครับ อ่านะครับฝั่งนี้นะครับนี่คำว่ารถนะครับนี่ ธรรมรถเนี่ยนะครับสอเสือเห็นไหม นะครับจะมีเส้นแตกนะครับวิ่ง ผ่านไปทางดอกจัน คมๆนะครับนี่ลึกๆคมๆเลยเห็นไหม นี่เส้นแตกนะครับจากสอเสือนะครับอ่า ผ่านไป ทางดอกจัน นี่นะครับค่อนข้างจะคมชัดมาก นี่นะครับ นี่นะเป็นวิธีการดูนะครับเบื้องต้น อ่านะครับ ถือว่ามีประโยชน์นะ อ่าใครคิดว่ามีประโยชน์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่านะครับถัดมานะครับเป็นด้านหลัง อ่าด้านหน้าใครอ่ามีข้อสงสัยอะไรไหมนะครับอ่า ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะครับอ่าถัดมาด้านหลังบ้างนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ อ่านะครับสิ่งที่จะให้ดูนะครับอ่าไล่แต่แต่ด้านบนเลย อ่านะลักษณะเห็นไหมหูเจาะนะครับนี่นับหน้าการปิ้น อ่านะครับไม่ว่าจะเป็นหูเจาะไม่ว่าจะเป็นขอบเหรียญเห็นไหม รอบหูเนี่ยจะปิ้นพับ อ่านับเห็นได้ชัดเลย นี่นะจะเป็นจุดสำคัญนะครับ อ่าแล้วบริเวณข้างหูนี่นะครับตรงมุมเนี้ยเห็นไหมมีปิ้นพับขึ้นมาเลยนะครับ อ่านะครับเกิดจากการปั๊มอัดกระบอกนะครับอ่าจะมีขอบปิ้นขึ้นมานะครับ นี่นะครับยกตั้งขึ้นมานะครับยิ่งตั้งเท่าไหร่ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ อ่านะครับจะเป็นจุดวิธีการดูนะครับอาจจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ อ่านะครับนี่นะครับให้ปิ้นเยอะๆแล้วกันนะครับ อ่าเหรียญปั๊มกระบอกต้องมีนะครับต้องเห็น อันนี้นะบริเวณด้านบนนะครับ อ่านะครับ อ่าถัดลงมาเห็นไหม บริเวณยันนะครับ นี่นะครับ มุมยันตรงนี้อ่ามีเส้นแตกวิ่งขึ้นไป เห็นไหมมุมยันสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับจะมีเส้นแตกวิ่งทะลุนะครับ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวถัดมาอ่าตรงนี้นะครับอ่ามุมยันด้านซ้ายมือเรา อ่านะครับก็จะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนอ่าทะลุออกมาตรงยันเหมือนกัน เห็นไหมนี่นะครับทะลุแนวนอน อ่าฝั่งซ้ายแนวนอนฝั่งขวาแนวตั้งนะครับ อ่านะครับแล้วถัดลงมาอีกนะครับอ่าตรงบริเวณกลางเหรียญกลางเหรียญ อ่านะครับนี่นะครับจะมีเส้นแตก อ่านับตรงยันเนี่ยนับระดับ อ่านับปลายตวัดเลยนะนี่นับ เห็นตรงกลางยันเลยเห็นไหม อ่าตรงกลางเหรียญเลย อ่านะครับอ่าส่องดีๆนี่จะเห็นเสี้ยนสายฝนด้วยนะนี่นับเสี้ยนทะลุยันนะถ้าส่องดีๆจะเห็นนะครับ นี่นับสำหรับสภาพสวยๆจะเห็นนะครับอ่า ความลึกชัดของของยันเห็นไหมอักขระยันแต่ละตัวนี่เขาลึกคมชัดนะครับ อ่านับจะ สังเกตได้ อ่านะครับบริเวณพื้นด้านหลังนี่ก็จะเป็นแอ่งกระทะ นี่นะครับยันตรงกลางซ้ายมือนะครับก็จะมีเส้นแตกนี่นะครับคมๆอ่ายาวๆเลยวิ่งลงไปนะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นเหรียญยอดนิยมของ อ่าแดนใต้นะครับหรืออ่านับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมเบอร์หนึ่งเลยนะครับ อ่านะครับ ค่อนข้างจะ ทำเลียนแบบค่อนข้างเยอะต้องระวังนะครับ อ่า อ่านะครับสังเกตอ่าเลขศูนย์นะครับถัดลงมาน่าจะเป็นเลขศูนย์เห็นไหม อ่านะครับก็จะมีเส้นแตกนะครับ อ่านะครับยื่นออกไปด้านขวามือนะแนวนอนนะครับ อ่านับมุมยันตรงนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหมมุมยันตรงนี้นะ ก็มีเส้นแตกทะลุลงมาเห็นไหม คมๆเลยนะคมๆนะครับ อ่านับจุดที่จะให้สังเกตนะครับ นี่ อ่านับ อ่าสังเกตเลยนะเวลาตะแคงดูเนี่ยจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็น แอ่นเหมือนท้องกระทะอ่านิดหน่อยนะครับเห็นไหม อ่านับคีย์ปิ้นเนี่ยสำคัญนะคีย์ปิ้นเนี่ย อ่านับจะขึ้นทั่วนะครับ อ่านับจะขึ้นตรงไหนก็ขอให้ขึ้นนะนับขึ้นยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ อ่าเป็นเหรียญลักษณะปั๊มปั๊มกระบอก อ่านะครับอันนี้ก็ เบื้องต้นนะครับอ่าในการดูด้านหลังด้านหลัง อ่าผมจะให้สังเกตที่หูเหรียญเนี่ยถ้าเกิดคนเล่นพระโดยเฉพาะเล่นเหรียญเนี่ยเขาจะรู้เลยว่านะนะครับจบที่หูหลังเลยนะครับถ้าพลิกมาแล้วหูหลังเป็นแบบนี้แท้เลยนะครับ นี่นะครับ สามารถดูจากรูปได้เลยล่ะครับถ้าพลิกมาหูเป็นแบบนี้คือโอกาสแท้สูงมาก นี่นะครับ หูปิ้นขอบปิ้นเนี่ยนะสังเกตนะครับ ต่อไปมาดูข้างกันนะครับ นับข้างด้านข้างนะครับเหรียญปั๊มก็บอกนะครับจะไม่ค่อยเห็นเสี้ยนตัดนะครับ เห็นไหมจะไม่ค่อยเห็นเสี้ยนตัดให้เห็นนะจะเป็นการตัดแบบโบราณ จะไม่ค่อยมีมีดตัดนะรอยมีดตัดจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นะครับก็ นี่นะครับถือว่า เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ครับราคาสนนราคาค่อนข้างสูงนะสำหรับเหรียญพ่อท่านซังวัดวัวลุงนะครับ รุ่นแรกนะครับ นะครับก็ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนช่วยแชร์นะครับใครที่ติดตามทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องเก่งช่องเก่งคลองขวางนะครับ FC นะครับ แล้วก็จะมี คลิปแบ่งปันความรู้ดีๆนะครับยามว่างมาให้กับ FC ทุกๆท่านนะครับได้ศึกษากัน นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญพ่อท่านสั่ง นะครับใครมีแบบนี้นะที่ผมแนะนำอธิบายไปเนี่ยนะครับติดต่อ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับอาจารย์เก่งก็ยินรับเช่าตามสภาพนะแต่ถ้าแชมป์แชมป์ไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นหลักล้านขึ้นนะถ้าสวยๆจัดๆนะครับ หรือท่านใดมีพระอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากจะสอบถามหรืออยากจะแบ่งปันให้อาจารย์เก่งนะครับก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ เค อี เอ็น จี สามสาม นะครับหรือทางข้อความเพจเก่งคลองขวาง FC ก็ได้นะครับส่งรูปชัดๆหน้าหลังข้างพร้อมเบอร์โทรติดต่อนะครับมาได้ตลอดนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับถ้าดูแล้วอาจารย์เก่งถูกใจจะติดต่อกลับไปเองนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ นับติดตาม อาจารย์เก่งอยู่นะครับก็ นับไม่พลาดนะใน อี พี ต่อๆไปนะครับอาจารย์เก่งจะนำ พระ ยอดนิยมนะครับ มาแนะนำเรื่อยๆนะครับในยามว่าง นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ก็คงได้ ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ในการพิจารณานับเหรียญ พ่อท่านสั่ง นะใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามนะครับก็นะครับติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ทาง Facebook หรือจะโทรมานะครับ หรือจะมาติดต่อที่สำนักงานก็ได้นะครับอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับขาเข้าก่อนถึงห้างเดอะมอลล์บางแค ประมาณสองกิโล นะเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับตั้งแต่สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ วันนี้ก็ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วเดี๋ยว อี พี หน้านะครับอาจารย์เก่งจะมาแนะนำอะไรเดี๋ยวมาติดตามกัน นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามช่วยแชร์อย่าลืมนะครับทาง YouTube อย่าลืม นะครับ กดกระดิ่งนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้อาจารย์เก่งไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ